Sea Sand Land and Property ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแอน
สวัสดีค่ะคุณมาร์ทวันนี้เราพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่ ไร่สับปะรดนะคะ พื้นที่เรียบราบแล้วก็ห่างจากทะเลเพียงแค่
อ่าฮะ
5 กิโลเมตรเท่านั้นคุณมาร์ท
ตอนนี้เราอยู่ตรงพื้นที่ที่ไหนคะคุณแอน
ที่ตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อ่าฮะ ตรงนี้นี่เป็นโฉนดนะคะ20 ไร่ 2 งานเศษๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของไร่สับปะรดหมดเลยนะคะ
บริเวณด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ติดกับพระพายรีสอร์ทนะคะด้านหน้า
ค่ะ อ่าฮะ ซึ่งตรงนี้ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงแค่
2 กิโลเมตรค่ะคุณมาร์ทใช่
2 กิโลเมตรนะคะใกล้มากคือที่ตรงนี้เหมาะสำหรับการปลูกบ้านนะคะหรือทำเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยเหมาะมาก
เพราะว่าค่อนข้างเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะได้วิวของภูเขานะคะแล้วก็ตรงนี้ห่างทะเลเท่าไหร่นะคุณแอน
5 กิโลเมตรค่ะคุณมาร์ท
ก็คือทะเลปราณบุรี
ชายทะเลปากน้ำปราณ
อ่าฮะไกลมากนะคะแล้วก็เป็นส่วนตัวด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าใครชอบพื้นที่ที่แบบเป็น อากาศดีแล้วก็ความสงบ
ใช่คือตรงนี้
แปลงนี้แนะนำเลย
เรายืนอยู่นี่คือลมพัดทั้งวันเลยนะคะอ่าฮะ
ลมดีมากใช่ๆอันนี้เป็นลมแบบมาจากทะเล
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันบ้างนะคะ
ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ซึ่งที่แปลงนี้เนี่ยเป็นที่ราบเลยค่ะ ไม่ต้องพัฒนาอะไรเลย ด้านข้างนะคะ ที่เป็นหลังคาสีส้มๆ ก็จะเป็น รีสอร์ทพระพายนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ ในกรอบสีเขียวนะคะ เราจะเห็นชัดขึ้นค่ะว่าเขตแดนของที่ดินเนี่ยจะอยู่ในระยะประมาณนี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างเป็นที่แปลงใหญ่และก็ที่สวยเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้างนะคะ ติดกับถนนสาธารณะค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นของเป็นวิวชายทะเลปราณบุรีนะคะ แล้วก็วิวของภูเขา เดี๋ยวเราจะไปดูวิวในระยะความสูง 100 เมตรกันนะคะ ว่าที่แปลงนี้เราจะได้วิวประมาณไหนนะคะ ตรงนี้เราจะบินกันอยู่กลางที่ดินนะคะ จะเห็นว่าด้านข้างของที่ดินเนี่ยจะล้อมรอบด้วยหุบเขานะคะ บรรยากาศดีทีเดียวค่ะ เงียบสงบแล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ ในที่ดินเองก็ไม่รกร้างค่ะ เพราะว่าท่านเจ้าของได้ดูแลเป็นอย่างดี บรรยากาศดีทีเดียวเลยค่ะ มุมนี้จะเป็นทางเข้าที่ดินนะคะ ห่างจากถนนหลักเนี่ยเข้ามาในซอยประมาณ 200 เมตรค่ะ แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าประปาเข้าถึงค่ะ เป็นที่แปลงใหญ่สวยเลยค่ะ ที่ดินไร่สับปะรดโฉนดครุฑแดง 20 ไร่ 2 งาน 56 ตารางวา อยู่ที่ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่แปลงนี้นะคะ เป็นที่แปลงใหญ่ เหมาะกับการสร้างหมู่บ้าน หรือว่าสร้างเป็นพูลวิลล่านะคะ หรือว่าจะมาทำไร่สับปะรดต่อ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะที่แปลงนี้สะดวกสบาย ห่างจากถนนเพชรเกษมนะคะ เพียงแค่ 2 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากชายหาดปราณบุรีนะคะ เพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ติดกับรีสอร์ทพระพายด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมดี แล้วก็ระบบสาธารณูปโภคนะคะ ก็เข้าถึงในพื้นที่ไม่เปลี่ยวนะคะ เป็นส่วนตัวเงียบสงบค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 084-993-2651 หรือเบอร์ 091-726-8269 หรือจะสแกน ID Line นะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ หรือจะฝากเราขายที่ดิน ฝากให้เราทำรีวิว ก็ยินดีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆกันด้วยนะคะ